หลายๆคนเนี่ยหมอคือเขาอะมีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางแต่ว่าไม่อยากปลูกผมอะมันมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยเขาให้แบบผมกลับมาขึ้นเหมือนเดิมไหม
โอเค จริงๆแล้วอย่างแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าปัญหาที่เราผมร่วงผมบางเพราะอะไรนะครับ ถ้าสมมุติว่าส่วนมากเป็นผู้ชายผมร่วงก็เป็นเพราะว่าตามกรรมพันธุ์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีเรื่องโรคไทรอยด์โรคฮอร์โมนอะไรพวกนี้แตกต่าง ซึ่งสามารถที่จะทำให้ผมร่วงได้ทั้งนั้น ดังนั้นสิ่งแรกที่จำเป็นที่ต้องทำความเข้าใจก่อนคือว่าเราร่วงเพราะว่าอะไรนะครับ โดยปกติแล้วถ้ามันเป็นโรคที่สามารถรักษาได้นะครับ จะมีวิธีการช่วยเหลือหลาย ๆ อย่างก็คือไม่ว่าจะเป็นอบเลเซอร์ทำทรีทเมนต์แต่ที่แบบได้รับผลลัพธ์วิจัยที่ว่าแบบรองรับเยอะที่สุดก็คือการฉีด พี อาร์ พี หรือการฉีดเซลล์นะครับ คือการฉีด พี อาร์ พี จะเป็นการเจาะเลือดนะครับ เอาไปปั่นในเครื่อง แล้วเราเอา growth factor ไปฉีด ส่วนการฉีดเซลล์จะเป็นการเจาะหนังศีรษะจากด้านหลังศีรษะนะครับ แล้วเราเอาไปปั่นในเครื่องเช่นกัน เราค่อยเอาไปฉีด
แล้วสองตัวเนี้ยมันแตกต่างกันไหมเราเราหรือว่าแบบระดับความเจ็บของสองตัวเนี้ยมันแตกต่างกันปะ
มันมันเจ็บแตกต่างกัน เพราะว่าจริงๆแล้วการทำ พี อาร์ พี คือแค่เจาะเลือดนะครับ แล้วเราก็ต้องฉีดยาชานะครับ หรือว่าแปะยาชาให้คนไข้เนี่ยก่อนที่เราจะฉีดลงไปในบริเวณหนังศีรษะของคนไข้นะครับ การฉีดเนี่ยมันจะเป็นที่ต้องใช้เข็มฉีดเข้าไปในหนังศีรษะ ดังนั้นมันจะความรู้สึกคล้ายๆกับถ้าคนไข้เคยทำพวกโบท็อกซ์พวกฟิลเลอร์อะไรพวกนี้มันจะความรู้สึกคล้ายๆแบบนั้น แต่ว่าฉีดบนหนังศีรษะ ในทางกลับกันถ้าเป็นเซลล์มันจะแตกต่างตรงที่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเอ่อฉีดยาชาบริเวณด้านหลังศีรษะของคนไข้ด้วย มันจะเป็นเอ่อเหมือนผ่าตัดเล็กๆนะครับ ก็คือเราต้องทำความสะอาดฆ่าเชื้อ แล้วเราก็เจาะหนังศีรษะออกมานะครับ ไปปั่นในเครื่อง แล้วเราก็ค่อยฉีดยาชาบริเวณด้านบนหนังศีรษะ แล้วฉีดลงไป ดังนั้นถ้าถามว่าอันไหนเจ็บกว่า จริงๆแล้ว พูดได้ยากว่ามันเพราะมันแตกต่างกันนะครับ เอ่อ คือถ้าเราทำเซลล์เนี่ยมันจะเจ็บบริเวณด้านหลังด้วย แต่ว่ามันฉีดแค่ปีละหนึ่งครั้งนะครับ ในทางกลับกัน พี อาร์ พี ต้องฉีดทุกเดือน เดือนละครั้ง
อืม
ดังนั้นอันนี้ก็แล้วแต่คนไข้ เพราะว่าถ้าสมมติคนไข้ไม่ได้ชอบแบบไม่อยากเจ็บเลย จริงๆแล้วการฉีดเซลล์มันจะดีกว่า ตรงที่ว่าแบบโอ้หนึ่งปีฉีดที เมื่อเทียบกับ พี อาร์ พี ที่ต้องฉีดทุกเดือนเลยนะครับ
แล้วระยะเวลาในการฉีดของทั้งสองตัวเนี่ยมันใช้ระยะเวลาประมาณกี่นาทีต่อแบบต่อการฉีดหนึ่งครั้งใช่
ต่อครั้งอ๋อ ถ้าเป็นการต่อฉีดฉีดหนึ่งครั้ง พี อาร์ พี จะใช้เวลาประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ยิ่งถ้าสมมติเราฉีดยาชาเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ว่าถ้าสมมติว่าแปะยาชาเนี่ยมันก็จะต้องมานั่งรอแปะยาชาแป๊บหนึ่ง
อืม
ในทางกลับกันเซลล์จะใช้ประมาณ สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้เอ่อเหมือนกับฉีดยาชาด้านหลังรอสลับไปรอเครื่องปั่นอะไรพวกนี้ด้วยก็จะเสียเวลานิดนึง
แล้วทั้งสองตัวเนี่ยมันดียังไงครับ
ดีตรงที่ว่ามันจะช่วยลดการผมร่วงแน่นอนนะครับ แล้วผมที่เรา เอ่อ ในบริเวณที่เราฉีดลงไปเนี่ย ผมมันจะเส้นใหญ่ขึ้น เส้นหนาขึ้น นะครับ สมมติตอนแรกมันมีผมเส้นเล็กๆบางๆหนึ่งเส้น มันอาจจะกลายเป็นสองเส้น สามเส้นขึ้นมาแทนนะครับ ดังนั้นความหนาเนี่ยมันจะดีขึ้น
อืม
แต่ในกรณีที่ว่าคนไข้ไม่มีเส้นผม อย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมบางมากนะครับ แล้วก็คือไม่มีเส้นผมอยู่แล้ว จะช่วยอะไรไม่ได้ยกเว้นกับการปลูกนะครับ
อ๋อ
ก็คือฉีดเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น
อ๋อก็คือ หัวล้านฉีดไปก็ไม่ได้ผลก็แนะนำมาให้ปลูกมากดีกว่าถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ คืออันนี้มันขึ้นอยู่กับปัญหาของคนไข้เลยนะครับ มันคือมันไม่ใช่ว่าทุกคน เอ่อ สามารถตัดสินใจกันได้เองว่าควรที่จะทำอะไรนะครับ ส่วนใหญ่หมอจะแนะนำว่า เอ่อ ให้เข้ามาดูดีกว่า เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าปัญหาของคนไข้คืออะไร หรือเรา เราจะได้รักษาให้ตรงจุด ไม่งั้น เอ่อ คนไข้แบบบางคนเข้ามาแบบฉันต้องการที่จะฉีดเซลล์ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราอาจจะปรับเป็นปลูกผมดีกว่า เพราะว่าคนไข้ไม่มีผมพอที่จะสามารถที่จะทำให้เส้นใหญ่ขึ้นได้
อ๋อมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเคสเนาะว่าถ้าสมมติว่ามีผมอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องปลูกผมก็ได้อาจจะเป็นการฉีดเซลล์ทั้งสองตัวจะดีกว่าแต่ถ้าหัวล้านเนี่ยอาจจะต้องแบบปลูกผม
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากจะปรึกษาหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถทัก inbox เข้ามาในเพจได้แล้วก็ปรึกษาฟรี กูว่าจบเลย
<laughs> ไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผมนะครับ หรือว่ามีอาการผมบางผมร่วง หรือว่าไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมเราถึงผมร่วงเยอะขนาดนี้ สามารถที่จะทัก inbox เข้ามานะครับ ก็สามารถที่จะปรึกษาหมอได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ